สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะรีวิวตัวนี้นะครับผม LeathermanSignal นะครับ อ่าอ่ะมาดูกล่องกันก่อนนะ ในกล่องแกะมาไม่มีอะไรนะครับ ราคาตามนี้เลยนะ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับผม Shopee ใน Shopee Lazada ก็มีนะครับผม ถ้าใครที่เป็นสายช็อปออนไลน์นะครับ ซื้อใน Shopee Lazada ก็ดีนะ ดีตรงที่ว่า ห้า เดือน ห้า หก เดือน หก แล้วเนี่ยมันจะมีโค้ดส่วนลดนะครับผม มีเครื่องมือทั้งหมด สิบเก้า ชนิดนะครับ อะไรบ้างก็ตามนี้เลยนะ แต่ผมจะพูดแค่บางตัวแหละนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับผม มันจะเหมาะกับสายแคมปิ้งบอกนี้หลบไปก่อนนะ มันจะเหมาะกับสายแคมปิ้ง เหมาะตรงไหนนะครับ เหมาะตรงไหนก็คือหนึ่งนะครับ มันมีแท่งจุดไฟเห็นไหมครับผม และตัวนี้ในตัวนี้มีนกหวีดด้วย อ่ะ เอาออกมาให้ดู เอาออกทีละอย่างนะครับผม เห็นไหมครับ แท่งจุดไฟกับนกหวีด ต้องงัดนี่ออก โอเค มันจะเป็น ตัวนี้มันจะขวางอยู่นะครับ พอเรางัดมันออก ง้างมันออกแล้วครับ ตัวนี้มันก็จะดันออกมาได้ง่ายๆนะครับ ตัวนี้มันจะง้างออกได้ โอเค อึ๊บ นี่นะครับผม แท่งจุดไฟกับนกหวีดนะครับ ก็มันเลยบอกว่ามันเหมาะกับสายเดินป่าแคมปิ้งครับ อาจจะต้องมีจังหวะที่ต้องใช้แท่งจุดไฟ หรือมีจังหวะที่จะต้องใช้นกหวีดในกรณีฉุกเฉินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผม แล้วก็มีตรงนี้ตะไบ ตะไบนี้ไว้ทำอะไรนะครับ เอาออกก็ด้วยการกดดันถอยหลังนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นล็อกอยู่ กดดันถอยหลังนะครับ แล้วก็หลุด เขาบอกว่าเอาไว้รับมีด รับมีดของเขานี่แหละนะครับ หรือจะรับมีดตัวอื่นก็น่าจะได้นะครับ นี่นะครับผมใบมีดของเขานะ ไอ้ตรงส่วนโค้งของตะไบเนี่ยนะครับ มันก็จะเข้าได้กับตรงนี้นะครับผม ร่องนะครับ ร่อง ร่องนะครับ แต่ร่องเล็กๆนี่น่าจะเข้าไม่ได้ น่าจะเข้าได้แต่กับร่องใหญ่ๆนะครับ เท่าที่ผมลองดูนะ นะครับ หรือว่าร่องเล็กๆก็เข้าได้ เข้าไม่ได้นะ เดี๋ยวเสียนะครับ ส่วนตรงใบตรงนี้นะครับ ก็ใช้นี่รับได้แบบนี้ ฟืด ฟืด ฟืดนะครับ ของใหม่ไม่รับนะ เดี๋ยวเป็นรอย เก็บก่อนนะครับ มีดค่อนข้างคมนะครับ อืม เดี๋ยวผมเก็บตะไบนะครับผม เก็บไม่ยาก แต่เดี๋ยวมาดูตัวอื่นนะครับ อ่า ผมเก็บนี่เลย ที่รับ ก็ถามว่าน่าใช้ไหม แต่ว่า สำหรับคนใส่แคมปิ้งก็น่าใช้นะครับ ราคาก็ถูกกว่าอาร์คเยอะเลย แต่เครื่องมือเครื่องไม้ก็ไม่เหมือนกันนะ ความสะดวกสบายในการเปิดใช้เครื่องมือก็ไม่เหมือนกันนะครับ มีโอกาสเดี๋ยวเอาไว้เปรียบเทียบให้ดูนะครับ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมเอามีดให้ดูแล้วใช่ไหม หลักๆของเขาก็ต้องเป็นมีดผมไม่แน่ใจว่าใช่ เอส สามสิบ วี หรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับดูในสเปคของเขาอีกทีหนึ่งไม่รู้ว่ามีบอกหรือเปล่า เลื่อยอยู่ไหนอ่ะเลื่อยอยู่นี่นะครับ เลื่อยคมมากนะผมเคยทดสอบของอาร์คแล้วนะครับฟันห่างแบบนี้นะครับเลื่อยดีนะครับเลื่อยง่ายนะครับผม โอเคเก็บไม่มีอะไรชิอ่าอันนี้ไม่ได้มีการทดลองอะไรให้ดูนะครับมีคลิปที่ลองของอาร์คแล้วอยากให้เพื่อนๆไปชมนะ แล้วก็อะไรอ้ออ่ะดูเครื่องมือ เวลาเปิดใช้เครื่องมืออันนี้มันจะอยู่ด้านในนะครับเพื่อนๆ ต้องเปิดคีมนี้ออกมาก่อนนะครับนี่อยู่ด้านในนะครับ เอาตัวแรกตัวสกรูก่อนแล้วกันนะครับ มันจะมีที่เปิดกระป๋องอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะทีละตัวนะครับ นี่นะครับ ก็ถอดเปลี่ยนได้หรือจะซื้อชุดบิด ตัวนี้มันมีมาให้แค่ตัวเดียวนะถ้าอยากได้ตัวอื่นก็ต้องซื้อเพิ่มรู้สึกเก้าร้อยห้าสิบมั้งนะครับชุดของเขาอะนะแล้วก็มีก้านต่อให้มันยาวนะครับนั่นอีกหกร้อยห้าสิบสำหรับสีเงินเก้าร้อยห้าสิบสำหรับสีดำนะครับ ก็ผมลองใช้แล้วโอเคแต่ผมใช้กับอาร์คนะ ก็ประมาณนี้แต่ว่า มันจะปิดแบบนี้และไขมันก็อาจจะติดติดเคอะเขินเขินนะก็ต้องใช้แบบนี้นะครับผมไขนะครับ แบบนี้นะครับผมมันจะแตกต่าง กับรุ่นที่ผมมีที่ผมเอ่ยไปเมื่อกี้นะครับอ่ะเก็บเหรอเก็บก็กดตรงนี้ ปึ๊บอืมนะครับ ไหนอยู่ไหนที่เปิดกระป๋องกับที่แทงกระสอบ นี่แทงกระสอบก่อนคม แหลมและคมนะครับผมนี่อ่ะ คมกี่องศาคมหนาๆแต่ว่าก็ก็คมนะตรงนี้ก็คมต้องระวังนะครับและแหลม นะครับ ผมว่าเอาไว้แทงกระสอบนะแทงผ้าแทงอะไรพวกนี้นะครับผมเจาะไม้นะครับผม แต่อันนี้ที่เปิดปากกระป๋องอ่าเปิดกระป๋องไม่ใช่เปิดปากกระป๋องเปิดกระป๋องนะครับผม ฝันตรงนี้นะครับเอาไว้เปิดกระป๋องนะคมนะครับผม ก็ไม่มีอะไรหลักๆก็มีเท่านี้นะครับหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ที่จุดไฟนกหวีดตะไบรับนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ล็อกได้ อันนี้ carabiner นะครับผมคล้องกับกระเป๋าหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้เป็นค้อนนะครับไปทุบ มีฝรั่งรีวิวแล้วลองเพื่อนๆลองไปดูแต่ตรงนี้ก็น่าสนนะที่ไขน็อตนะครับหัวน็อตนะ นะครับกับที่ต่อชุด ชุดก้านผมไม่ได้พกมาสกูปไขควงยาวๆเดี๋ยวผมลองไปหาว่ามีไหมแป๊บนึงนะ พอดีผมจะไปหาดอกกอกแก๊กมาใส่ตรงนี้นะครับผมหาไม่ไม่มีนะครับผมหาไม่เจอนะแต่จริงๆมันน่าจะใส่ได้ไม่ใช่น่าจะใส่ได้หรอกใส่ได้นะครับ ก็คือดอกกอกแก๊กสกรูทั่วๆไปเนี่ยหาซื้อได้ตาม Shopee Lazada นะครับที่ทางท้ายมันเป็น หกเหลี่ยมแบบนี้นะครับผมมันจะมาเปลี่ยนใส่ตรงนี้ได้นะครับก็สามารถไขแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับผม ก็ ตรงนี้ก็โอเคเป็นที่น่าน่าสนตรงนี้ที่ที่ว่าผมว่าเออที่มันแตกต่างจากตัว อาร์ กันนะครับผม ที่ดูที่ดูดีนะครับที่ว่ามันเปลี่ยนได้นะก็หลักๆก็จะประมาณนี้แหละนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับสำหรับยี่ห้อนี้ซื้อมาก็แถมซองให้นะครับในกล่องมีซองให้นะ แล้วก็รับประกัน ยี่สิบห้า ปี ในนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับบอก วิธีถอดนู่นถอดนี่วิธีเอาออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อ๋อลืมโฆษณาตรงนี้ให้เขาหน่อยหนึ่งนะครับ ล็อกปะมันล็อกได้ บางทีมันชอบลงมาล็อกไม่เผลอล็อกตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ยมันจะเปิดไม่ได้นะครับตรงเนี้ยมันจะล็อกได้ ผมเพิ่งจับแค่สองรุ่นนะผมต้องบอกแบบนี้นะครับมันมีหลายรุ่นมากเลยนะ Leatherman เนี่ยนะครับผม ผมชอบตรงนี้ที่ใบมันเปลี่ยนได้อ๋อลืมบอกไปใบตรงนี้นะครับ มันจะใช้งานได้ เพื่อนๆจะเห็นไหม เดี๋ยวนะโทษทีนะ อ่ะส่วนส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนที่ตัดส่วนทางด้านท้ายนี่จะเป็นส่วนที่ปอกสายไฟที่เขาโฆษณานะ นะครับอืม แล้วก็ หลักๆก็จะประมาณนี้แหละ นะครับผมเปลี่ยนได้ เปลี่ยนใบได้นะ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วเก็บนะครับ Leatherman หน้า หน้าพกนะผมลองพกแล้ว มีโอกาสได้ใช้งานจริงๆนะครับตอนไปทำงานด้วยซ้ำนะครับ ต้องถอดประกอบอุปกรณ์เครื่องมือนะครับ เรามีแล้วก็คือแบบหล่อเลยอะดึงออกมาจากกระเป๋าใช้ได้เลยนะพอดีเพื่อนหาไขควงหา กรรไกรหาคัตเตอร์ตัดกล่องหาไขควงเพื่อประกอบ ประกอบ ตัวโมดูลในงานของผมนะครับผม ก็เอ้ยผมมีของอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ดูดีนะครับโอเค ก็จะบอกแค่นี้แหละนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผม จบการรีวิวครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ